เมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2478 โดยพระราชกฤษฎีกาการจัดตั้งเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2478 บนพื้นที่ 9.013 ตารางกิโลเมตร เป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรี พรั่งพร้อมไปด้วยทุนทางปัญญาของชาวชุมชน ทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในฐานะเมืองเกษตรกรรม ชุมทางคมนาคม เศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การกีฬา การศึกษา และเมืองแห่งการพักผ่อน นี่คือศักยภาพของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือ ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย ทิศใต้และทิศตะวันออก ติดต่อกับเทศบาลตำบลท่ารหัส ทิศตะวันตก ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลรั้วใหญ่ แบ่งเขตการปกครองเป็น 16 ชุมชน โครงสร้างฝ่ายการบริหารประกอบด้วย 3 ฝ่าย 1. ฝ่ายบริหาร 2. ฝ่ายนิติบัญญัติ สภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี 3. ฝ่ายข้าราชการประจำ บริหารงานโดย ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มีนายวิสิทธิ์ ศรีสุพรรณ นายยันยง โอภากุล และดร.สิริพร อินใจเอื้อ เป็นรองนายกเทศมนตรี นายอิสเรศ สุวรรณจักรศรี เลขานุการนายกเทศมนตรี นางปรารถนา โอภากุล นายอภิสิทธิ์ จรดล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีจำนวน 18 ท่าน จาก 3 เขตเลือกตั้ง มีดร.ปกรณ์ หงสุพรรณ ประธานสภาเทศบาล และนายสมปอง จงสมจิต รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 18 ท่าน ประกอบไปด้วยเขตละ 6 ท่าน การบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มีแนวคิดสร้างเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นเมืองแห่งความสุข ชุมชนเข้มแข็ง โดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการเมือง โดยยึดหลักธรรมาภิบาล พัฒนาด้วยความซื่อสัตย์ โปร่งใส บริสุทธิ์ ยุติธรรม ตรวจสอบได้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน นำไปสู่การปฏิบัติจริงที่ได้ผลเพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในท้องถิ่น ภายใต้วิสัยทัศน์ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน และฝ่ายข้าราชการประจำ นำโดย นายมนัสพงษ์ พรหมพิสิทธิพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นางจารุวรรณ ภูลสวัสดิ์ และนายขจรศักดิ์ จงสุขสาย เป็นรองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี แบ่งออกเป็น 8 ส่วนราชการ ดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการศึกษา กองสวัสดิการสังคม กองการเจ้าหน้าที่ และเทศพาณิชย์ คือสถานธนานุบาล สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลจำนวน 5 แห่งประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาล 1 วัดประตูสาร โรงเรียนเทศบาล 2 วัดปราสาททอง โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาส โรงเรียนเทศบาล 4 วัดศรีบัวบาน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดไซ ทั้งหมดนี้เป็นผลการปฏิบัติงานของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งภายใต้การบริหารงานของดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลที่ได้ร่วมกันทำงาน ช่วยกันขับเคลื่อนให้เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเจริญ เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน
เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน การที่จะเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนนั้น เรามีภารกิจหลักที่สำคัญ 3 ด้านด้วยกัน ภารกิจแรกก็คือด้านสิ่งแวดล้อม เรามีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะทั่วไป ขยะติดเชื้อ ขยะอันตราย พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือในการคัดแยกขยะเป็นอย่างดี ทำให้เราสามารถบริหารจัดการขยะได้อย่างเต็มกำลังไม่มีขยะตกค้าง เรามีสวนเฉลิมภัทรราชินีเป็นปอดของเมือง ให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ในการพักผ่อนและการออกกำลังกาย ภารกิจที่ 2 ภารกิจด้านการจัดการศึกษา เราจัดการศึกษาโดยเน้นการสร้างโอกาส ได้มีโอกาสได้เรียน ทัดเทียมกับโรงเรียนในสังกัดอื่น มีการจัดการศึกษาในระบบ English Program จัดให้มีการเรียนรวมระหว่างเด็กพิเศษกับเด็กปกติ สร้างให้เด็กมีความเอื้ออาทรต่อกัน ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ภารกิจด้านที่ 3 ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ทั่วทั้ง 16 ชุมชนกว่า 400 ตัว เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีการทำ MOU ร่วมกันในโครงการ Smart Safety Zone ดูแลป้องกันบรรเทาปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นทุกปี สามารถป้องกันน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจของเทศบาล สร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชน ภารกิจทั้งปวงของเทศบาลนั้นจะสำเร็จได้นั้นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ร่วมใจกันทำให้เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน
ครับการบริหารจัดการที่ดีโดยการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เทศบาลเราเนี่ยก็ได้อาศัยหลักของศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทางให้กับประชาชนและข้าราชการปฏิบัติหลักก็คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเทศบาลเมืองสุพรรณเมืองน่าอยู่ เราก็ได้อาศัยหลักของธรรมาภิบาลนะครับมาเป็นแนวทางในการพัฒนาครับ
น้ำท่วมปีนี้ทุกคนล้วนมีแต่คราบน้ำตา ต้องหนีน้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลเคล้าสายชน
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ครับในปี 2564 ที่ผ่านมา สุพรรณบุรีเองก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางที่ประสบเหตุอุทกภัย เราได้รับผลกระทบน้ำท่วมจาก 3 สาเหตุด้วยกัน สาเหตุแรกก็คือปริมาณฝนที่ตกมากในเขตภาคกลาง ประกอบกับน้ำที่เขื่อนกระเสียวล้นแล้วก็ระบายลงมาสู่แม่น้ำท่าจีน อีกประการหนึ่งก็คือมีฝนตกจากเขตภาคตะวันตกในเขตจังหวัดกาญจนบุรีไหลบ่าเข้ามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีทำให้สุพรรณบุรีนั้น น้ำท่วมทั้ง 10 อำเภอ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเองได้มีการทำแผนเผชิญเหตุในการป้องกันอุทกภัย เราได้มีการจัดการตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ โดยการขุดลอกท่อระบายน้ำลอกคูคลองกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำที่จะทำให้การระบายน้ำทำได้อย่างสะดวก ในระหว่างช่วงเกิดเหตุนั้น เราได้ใช้โมเดล ซึ่งเป็นโมเดลที่ทางเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเองได้คิดค้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมา นั่นก็คือ Asset Model นวัตกรรมการล้อมน้ำ Flood Wall สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เราได้สะสมประสบการณ์ในการป้องกันน้ำท่วมอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2549 ปี 2554 ซึ่งเป็นมหาอุทกภัย และปี 2564 เราก็ได้นำมาใช้ หลังเกิดอุทกภัย เราก็จะมีการเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดขึ้น ในส่วนของปี 64 นั้น ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนสูงกว่าปี 2554 ซึ่งเป็นมหาอุทกภัย น้ำสูงกว่าถนนพระพันวษา 84 เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับผนังเขื่อนเพียงแค่ 25 เซนติเมตรเท่านั้น อย่างไรก็ดีเราได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย เราได้มีการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงสถานการณ์ และสิ่งต่างๆที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีกำลังดำเนินการป้องกัน พี่น้องประชาชนหลายฝ่ายได้มีความเห็นใจพี่น้องประชาชน ได้มีความเห็นใจต่อพนักงานที่ดูแลในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม ได้ส่งกำลังใจมอบเงิน มอบอาหาร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน นี่คือสิ่งที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปภ.ไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่คอยให้ข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลที่ร่วมมือร่วมใจกัน ป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในเขตเทศบาล ซึ่งเราก็สามารถป้องกันน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี สร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขที่ไม่ต้องได้รับความเสียหายครับ
สำหรับ EPSEP Model ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีที่นำมาใช้บริหารจัดการในช่วงของเหตุการณ์อุทกภัย 2564 ที่ผ่านมา โดยหลักทางวิชาช่าง โดยหลักทางวิศวกรรมศาสตร์แล้ว ของไหลหรือว่าไฮดรอลิกมีสถานะเป็นของเหลวที่ย่อมจะเป็นไปตามกฎของธรรมชาติคือของไหลหรือของเหลวนั้นจะไหลจากที่สูงไปที่ต่ำเสมอ ดังนั้นแล้ว Flood Wall หรือว่าส่วนหนึ่งของ EPSEP Model ที่เกิดขึ้นของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี คือการทำยังไงก็ได้ ให้ของไหลอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในแม่น้ำนอกแม่น้ำบ้านเรือนประชาชน หรือในเขตพื้นที่ชุมชน ที่น้ำทะลักเข้ามาแล้วจะไหลบ่าไปท่วมทำให้เกิดความเสียหาย ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นของทางราชการหรือของทางเอกชน flood wall ที่เกิดขึ้นก็จะเห็นได้ว่าเมื่อน้ำเข้ามาแล้ว เราก็ทำการล้อมน้ำเอาไว้ ไม่ให้น้ำนั้นไหลไปที่อื่น โดยที่น้ำที่เราล้อมเอาไว้นั้น มันก็จะมีระดับเดียวกับน้ำในแม่น้ำ เมื่อมันถูกทำเป็นระดับเดียวกันแล้วเนี่ย การไหลไปสู่ที่อื่นที่ต่ำกว่า มันก็จะไม่เกิดขึ้น นั่นคือหลักการของ วิศวกรรมศาสตร์ในเรื่องของไฮดรอลิกหรือของไหลที่นำมาใช้ในครั้งนี้ โดยความชาญฉลาด ความเชี่ยวชาญด้วยประสบการณ์อันยาวนานของท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีครับ สำหรับ EPSEP Model มีความเป็นประโยชน์ต่อเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ด้วยสถานการณ์ด้วยสภาวะการที่เกิดขึ้นของเหตุอุทกภัย ซึ่งเป็นสาธารณภัยอย่างหนึ่งสำหรับ EPSEP Model นั้นเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากความหมายของพยัญชนะทั้ง 6 ตัว ตัว A ตัว P ตัว P ตัว C ตัว E และตัว F ซึ่งในแต่ละตัวนั้นจะมีความหมายนำมาประกอบกันให้เกิดเป็นโมเดลที่นำไปสู่กระบวนการการต่อสู้ป้องกัน เตรียมการรองรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นของอุทกภัย หรือภัยพิบัติสาธารณภัยอื่นๆ ภายในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีหลังจากนี้ไปครับ
ในพื้นที่ที่สำคัญของสุพรรณบุรีก็คืออำเภอเมือง ซึ่งเป็นแหล่งศูนย์รวมของธุรกิจการค้า เป็นศูนย์รวมของหน่วยงานราชการ หน่วยงานของภาคเอกชน รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของการรักษาพยาบาล คือโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชซึ่งรับ คนไข้จากทั้งจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นจึงถือว่าในเขตของพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ศูนย์รวมทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ด้านสุขภาพอนามัย ด้านศูนย์ของการบริหารราชการของจังหวัดสุพรรณบุรี ผมก็มีความกังวลใจหนักใจอยู่เหมือนกันนะครับฤดูน้ำมาทีก็กังวลใจว่าเราจะต้องปกป้องพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจตรงนี้เอาไว้ให้ได้อย่างไร โชคดีครับที่ทางจังหวัดสุพรรณบุรีมีเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งนำโดยท่านนายกเอกพันธ์อินใจเอื้อพร้อมกับทีมงานของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของอุทกภัย พูดถึงนายกเอกพันธ์อินใจเอื้อเนี่ยท่านเข้าใจนะแล้วก็รู้ถึงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการไหลมาของน้ำน้ำจะมาทางไหนจะไปทางไหน เราป้องกันเราจะต้องทำอย่างไร ซึ่งท่านนายกก็ได้ถ่ายทอดความเข้าใจตรงนี้ไปสู่ทีมงานของเทศบาลเอง นอกจากนั้นก็มีการประสานงานกับหน่วยงาน ซึ่งมีสภากำลังต่างๆเนี่ยระดมมาช่วยกัน ผมได้เห็นการทำงานของท่านนายกเอกพันธ์อินใจเอื้อนะนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้ว 2564 สุพรรณบุรีประสบกับปัญหาอุทกภัย เรียกว่าเป็นปีที่หนักปีหนึ่งที่
ปัญหาหลักของน้ำท่วมเมืองสุพรรณบุรี 1. มวลน้ำปริมาณมากที่เข้ามาในเมืองสุพรรณ เมืองสุพรรณบุรีต้องรับน้ำทั้งด้านบน ด้านซ้ายและด้านขวา และผลกระทบจากด้านล่างจากน้ำทะเลหนุน 2. เขื่อนริมแม่น้ำท่าจีนในเขตเมืองสุพรรณชำรุด สาเหตุของปัญหาเนื่องจากอายุการใช้งานของเขื่อน 3. เมืองสุพรรณบุรีเป็นพื้นที่รับน้ำเนื่องจากสภาพทางภูมิศาสตร์ของเมืองสุพรรณบุรีเป็นเขตพื้นที่ราบลุ่มภาคกลาง APSEP Model ฝ่าวิกฤตพิชิตอุทกภัยด้วยเครือข่ายเมืองสุพรรณเป็นการนำหลักการบริหารจัดการแนวใหม่มาใช้กับการบริหารสถานการณ์อุทกภัยในเขตเทศบาล ที่ปฏิบัติจริงมุ่งเน้นปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี 6 ด้าน ได้แก่การเตรียมความพร้อมได้แก่เตรียมกำลังคนเตรียมเบิกจ่ายงบประมาณที่จะใช้ตามระเบียบ เตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เตรียมการบริหารจัดการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและช่วยเหลือน้ำท่วม การมีส่วนร่วม ร่วมวางแผนการทำงานร่วมปฏิบัติในสถานที่จริงการทำฟุตบอลแนวกั้นการล้อมน้ำรูปแบบต่างๆผสมผสานกัน ร่วมติดตามตรวจสอบดูแลช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่และเครือข่ายประชาชนจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินถล่ม การวางแผนจัดทำแผนการเผชิญเหตุอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2564 ประชุมวางแผนทั้งในระดับจังหวัดระดับเทศบาลระดับกลุ่มปฏิบัติงานจริงตลอดการพิชิตอุทกภัย การสื่อสาร จัดตั้งศูนย์สื่อสารประสานงานและจัดให้มีระบบสื่อสารหลักระบบสื่อสารรองบุคลากรทุกฝ่ายรวมถึงเครือข่ายจากประชาชนองค์กรที่เกี่ยวข้องที่สื่อสารประสานงานเพื่อการปฏิบัติงานวิกฤตน้ำท่วมตลอด 24 ชั่วโมง ขวัญกำลังใจพบปะพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานจัดหาอาหารและเครื่องดื่มต่างๆอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแก่ผู้ปฏิบัติงานรับมอบเงินหรือสิ่งของส่งมอบผู้ปฏิบัติงานและผู้เดือดร้อนชื่นชมยินดีในการปฏิบัติงานการให้ความดีความชอบภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ เต็มเวลา มีเวรยามรับผิดชอบดูแลจุดน้ำท่วมทุกจุดพร้อมแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าทันทีโดยปรับระบบการทำงานล่วงเวลาจัดทำคำสั่งปฏิบัติงานนอกเวลาราชการแก่คณะทำงานเพื่อดำเนินการและติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยตลอด 24 ชั่วโมง
เคยทิ้ง
จุดเด่นจากนวัตกรรมคือ การพัฒนาวิธีวางแนวกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วม โดยใช้เทคนิคล้อมน้ำ Flood Wall โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการบรรจุกระสอบทรายเพียง2 ใน 3 ของกระสอบ แล้วใช้วิธีการเย็บแทนการผูกจุก เป็นนวัตกรรมที่เรียบง่ายต่อการเข้าถึงและประยุกต์ใช้ของประชาชน ล้อมน้ำก่อนที่น้ำจะล้อมเมือง วางแนวกระสอบอย่างไรให้น้ำไม่รั่ว
เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ความยั่งยืนของโครงการนวัตกรรม ได้จัดทำคู่มือนวัตกรรม APSEP Model ฝ่าวิกฤตพิชิตอุทกภัย ด้วยเครือข่ายเมืองสุพรรณ มีการทำ MOU ความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ถอดบทเรียนและนำสิ่งที่ได้ไปต่อยอด เป็นสาระเพิ่มเติมในหลักสูตรสถานศึกษา สังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม และต่อยอดเพื่อประโยชน์ด้านอื่นด้วย
เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การดูแลการจัดการศึกษาของดร.เอกพันธ์อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งมีนโยบายที่จะบริหารจัดการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้มีโอกาสและอนาคตที่ดีเต็มตามศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี มีนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างเครือข่าย ผู้ปกครอง ชุมชน สถาบันการศึกษา เพื่อมอบโอกาสให้นักเรียนที่อาจขาดโอกาสทางการศึกษา แต่มีความสามารถทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลได้รับการศึกษาจนจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยอาศัยความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน สถาบันการศึกษาอื่นๆ และองค์กรเอกชน จึงมีความจำเป็นในการจัดทำโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาค 2 โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสร่วมกับเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สร้างเครือข่ายความร่วมมือดังต่อไปนี้ ส่วนราชการ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน องค์กรธุรกิจเอกชน มหาวิทยาลัยรังสิต บริษัท ห้างร้านในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ภาคประชาสังคม ชุมชนวัดชัยนาวาส โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สโมสรวอลเลย์บอลหญิงโปรเฟกวีซีเครือข่ายผู้ปกครอง โดยเครือข่ายเหล่านี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความสนใจ และมีพรสวรรค์ด้านกีฬาวอลเลย์บอล มีโอกาสพัฒนาศักยภาพที่มีอยู่ในตัวนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านกีฬาวอลเลย์บอล ได้รับโอกาสทางการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ความรับผิดชอบในการดำเนินงานของเครือข่าย สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้เชิญให้ทางโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล มหาวิทยาลัยรังสิตมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โดยรับนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา พร้อมทุนการศึกษา สถานศึกษาต่างๆ ส่งนักเรียนมาเข้าร่วมโครงการ โดยจะมีการทดสอบความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษา และได้รับการพัฒนาทักษะ ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาอาชีพในอนาคต สโมสรวอลเลย์บอลหญิงโปรเฟกวีซีได้คัดเลือกนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสเป็นผู้เล่นของสโมสรวอลเลย์บอลหญิงโปรเฟกวีซีเครือข่ายผู้ปกครองให้การดูแลส่งเสริมสนับสนุนบุตรหลานมาเข้าร่วมโครงการ และเป็นกำลังใจให้บุตรหลานได้ฝึกซ้อมและพัฒนาทักษะในระดับที่สูงขึ้นโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาค 2 เป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านวิชาการและด้านกีฬา ระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตกับโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาส โครงการดังกล่าวนี้ใช้กรอบแนวคิดการดำเนินงานหลักวงจรเดมมิง PDCA กรอบแนวคิดการออกแบบกระบวนการเรียนรู้แบบลงมือทำ Active Learning กรอบแนวคิดการจัดการความรู้จากประสบการณ์ตรง Tacit Knowledge โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็น 4 ขั้น คือ ขั้น plan การวางแผน เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี มอบนโยบายให้โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการเพื่อศึกษานโยบาย หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมวอลเลย์บอล และร่วมวางแผนการดำเนินงาน ขั้นดู การดำเนินงานเปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจและมีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 12 คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 12 คน รวมจำนวนนักเรียนที่อยู่ในโครงการจำนวน 60 คนต่อปีการศึกษา โดยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีได้ให้การสนับสนุนงบประมาณจำนวน 2 ล้านบาทนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้เข้าพักอาศัยเป็นนักเรียนประจำภายในโรงเรียนและมีการฝึกทักษะกีฬาวอลเลย์บอลตามรูปแบบที่วางแผนไว้อย่างต่อเนื่องและส่งเสริมการเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเต็มศักยภาพขั้นเช็คการตรวจสอบโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาค 2 โดยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีมีระบบการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลว่ามีการพัฒนาถึงระดับใดควรเพิ่มเติมหรือแก้ไขอย่างไรให้นักเรียนก้าวสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษาขั้น action การสะท้อนผลโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสมีการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการฝึกทักษะกีฬาวอลเลย์บอลประเมินผลสัมฤทธิ์รายวิชาเพิ่มเติมวอลเลย์บอลและผลการแข่งขันในแต่ละระดับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจหรือไม่สถานศึกษามีการประเมินตนเองของการฝึกนักเรียนเริ่มจากรากหญ้าไม่มีทักษะด้านกีฬาวอลเลย์บอลสามารถพัฒนาได้ในระดับใดมีการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองก่อนการดำเนินโครงการสำรวจความพึงพอใจของผู้มีส่วนร่วมในโครงการและนำผลการประเมินมาปรับปรุงต่อไปผลการดำเนินงานตามโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาค 2 แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ครบถ้วนเชิงปริมาณ100%ของนักเรียนในโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาค 2 ได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาพร้อมได้รับทุนการศึกษาได้รับการฝึกอย่างต่อเนื่องและมีโอกาสแสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มความสามารถเชิงคุณภาพนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาได้รับโอกาสอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันพัฒนาศักยภาพทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลอย่างต่อเนื่องในระดับที่สูงขึ้นมีพื้นฐานในการก้าวสู่นักกีฬาทีมชาติหรือนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพได้ผลที่เกิดกับนักเรียนนักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลตลอดจนทักษะชีวิตที่ดีไปต่อยอดสู่นักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวผลที่เกิดกับสถานศึกษาการดำเนินโครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาค 2 มีทิศทางและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเกิดผลเชิงประจักษ์จนเกิดเป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกชุมชนไว้วางใจ ในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียน ผู้ปกครองเห็นการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล มีระเบียบวินัย มีทักษะชีวิตที่ดีทำให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญในการดูแลเอาใจใส่นักเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชนและสังคม เล็งเห็นและตระหนักถึงความสำคัญ ในการพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ความสำเร็จของโครงการปั้นดินให้เป็นดาวทำให้โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลเสนอกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และได้รับการประกาศจากกระทรวงมหาดไทย ณ วันที่ 27 สิงหาคม 2564 กำหนดให้โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสเป็นสถานศึกษาที่มีการจัดการศึกษาลักษณะพิเศษ หลักสูตรความเป็นเลิศด้านกีฬาวอลเลย์บอล ตลอดจนการพัฒนานักเรียนให้ก้าวสู่นักกีฬาอาชีพ เยาวชนทีมชาติ ตามรอยรุ่นพี่อย่างนางสาวชัชชุอรโมกศรีนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดปัจจุบันที่เป็นศิษย์เก่า ถือเป็นแรงบันดาลใจอันสำคัญยิ่งให้น้องๆรุ่นหลัง และเพื่อให้โครงการปั้นดินให้เป็นดาวภาค 2 สามารถดำเนินการพัฒนาศักยภาพนักเรียนได้อย่างต่อเนื่องสืบไป